สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง AMN-lover ช่องคนชอบดูอนิเมะอ่านมังงะและอ่านนิยาย วันนี้ผมจะมารีวิวมังงะสารภาพรักกับคุณคางุยะซะดีๆ หรือว่า Love is War นะครับ ผมที่ผมมีแค่เล่ม ยี่สิบสอง เพราะว่าที่เหลือผมสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ผมซื้อตั้งแต่เล่ม เจ็ด เลยนะครับ เพราะว่าผมอ่ะไปฟัง spoil มานิดหน่อยแล้วเขาบอกว่าเล่ม เจ็ด เป็นช่วงที่เอ่อคางุยะกับ เอ่อมิยุกิเอ่อสารภาพรักกันนะครับ ก็ผมก็ค่อนข้างชอบนะครับ <laughs> เอ่อภาพนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องนะครับ ผมก็เลยซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อืมนี่เล่มหนึ่งก็จะประมาณ แปดสิบ บาทนะครับ แต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเล่มที่เหลือผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับ ผมบอกเลยนะครับ เล่มนี้นี่เอ่อ ดีจริงนะครับ ผมบอกเลยใครที่ยังไม่เคยอ่านต้องอ่านนะเอ่อเรื่องนี้เอ่อจะเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งนะครับ ลึกซึ้ง <laughs> เออนั่นแหละครับ ก็ผมมาอ่านมาแล้ว คือเนื้อเรื่องค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับ ก็คือหลังจากเล่มเจ็ดขึ้นมา เอ่อ คือผม พูดไม่ถูกครับ มันจะเรียกหวานก็หวานได้นะครับ แต่ว่า เนื้อเรื่องมันจะเข้มข้นมากกว่าครับ ก็คือเมื่อหลังจากที่เป็นแฟนกันแล้วครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของมิยุกิก็คือทางบ้านของเขานะครับ ก็คือเหมือนมีคนต้องการจะเหมือนแบบกำจัดเขาอะครับ เพราะว่าเอ่อกำจัดน้องเขานะครับ เพราะว่าเอ่อน้องเขามีโอกาสเอ่อเป็นเจ้าบ้านคนต่อไปนะครับ เพราะว่าน้องมิยุกิทุกคนก็คงจำได้นะครับ ว่าเป็นคนบ้านค่อนข้างมีฐานะนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะแบบค่อนข้าง มีมิตินะครับ เนื้อเรื่องก็จะมี มีความซับซ้อนนิดนึงนะครับ แล้วก็มี เรื่องของทางมิยุกินิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะ ใช่ไหมชื่อมิยุกิใช่ไหมอ่าใช่มิยุกินะครับ มิยุกินิดนึงนะครับ ก็คืออย่างพ่อของเขานะครับที่ ที่บอกว่าสมัยก่อนเคยติดติดหนี้นะครับ มหาศาลนะครับ แล้วก็จากนั้นก็มาทำเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ที่มีเงินแล้วก็ไปซื้อบ้านใหม่นะครับเออนั้นก็ขำๆดีนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฝั่งมิยุกินะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่อะหลังจากที่สารภาพรักอะจะเน้นไปส่วนของ เอ่อทางคังุยะซะมากกว่านะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับสำหรับใครที่อยากดูนะครับ ตอนนี้อนิเมะก็มาถึงซีซั่นที่สามนะครับ ใครที่อยากดูก็ตามดูได้เลยครับ ก็ผมว่าซีซั่นนี้นี่แหละครับ น่าจะเป็นมีฉากสารภาพรักนะครับ อ๋อ ผมขอไม่ spoil แล้วกันนะครับ ว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายชนะนะครับ แต่ว่าผมว่าหลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็เพราะว่าตั้งแต่เล่มเจ็ดมันก็ค่อนข้างนานมากแล้วนะครับ ผมถือว่าเขาอ่ะค่อนข้างเรียกว่าอะไรดีครับทำสามซีซั่นนะครับเอ่อมังงะทั้งหมดหกเอ่อมังงะหกเล่มนะครับสองซีซั่นนะ ถือว่าทำเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะ หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า เออ คือผมไม่ได้อ่านมังงะตั้งแต่เล่มหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งมาตามต่อเล่มเจ็ดนะครับ เพราะว่าผมดูอนิเมะสองซีซั่นแล้วใช่ไหมครับ แล้วผมก็มาดู อ่านมังงะต่อเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ่อมังงะเอ่อซีซั่นที่สองจบ เอ่อต่อด้วยมังงะเล่มที่เท่าไหร่นะครับ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ดูเฉพาะในอนิเมะสองซีซั่นแล้วก็เริ่มเล่มที่เจ็ดเลยนะครับ ผมก็ซื้อตั้งแต่เอ่อเล่มที่เจ็ดขึ้นมานะครับ ผมก็ซื้อมีใน meb ครับ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ ผมก็รู้ว่ามีใน mangaqube ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็นะ อันนี้ก็คือลักพิมพ์ทั้งหมดนะครับเอ่อหนังสือทั้งหมด จะส่วนใหญ่จะไม่ได้มีในเอ่อ meb นะครับ เออจะออก meb เนี่ยจะออกช้ากว่าของ mangaqube นะครับ เดี๋ยวใครเผื่อใครไม่รู้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่า mangaqube ค่อนข้างมีปัญหาเยอะนะครับ ถ้าที่จริงผมขอแนะนำให้ไปอ่านใน meb มากกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้งคู่ไว้ให้เลยนะครับ คือผมค่อนข้างชอบนะครับ เรื่องนี้ภาพลายเส้นค่อนข้างสวยนะครับ น้องมิยุกิก็ค่อนข้างน่ารักนะครับ เอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดนะครับ เออน้องคางุยะนะครับ เออเดี๋ยวเข้าใจผิดนะ อ่า ก็เนื้อกระดาษก็ค่อนข้างโอเคนะ นี่ ก็ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวนะ เออเรื่องนี้ก็เล่มนี้ก็จะขำๆไม่ค่อยซีเรียสมากนะครับ เล่มก่อนหน้านี้จะค่อนข้างซีเรียสเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของเอ่ออีกคนหนึ่งนะ เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ถ้าจำไม่ผิดก็คือคอยรับใช้นะเอ่อก็นี่ครับคนนี้นะครับ นะเอ่อไฮยาซากะไอนะครับ ก็เป็นถ้าจำไม่ผิดก็คือเป็นคนรับใช้ไม่เชิงคนรับใช้มันไม่แน่ใจนะครับ เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น คนคอยดูแลมั้งครับ เอ่อแล้วก็เป็นเพื่อนเล่นตั้งแต่เด็กนะครับ แต่ที่จริงแล้วก็คือเอ่อโดนเอ่อให้มาส่องว่าเอ่อคางุยะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จุดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับผมก็ถือว่าค่อนข้างสนุกนะครับ เรื่องนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่จบนะครับ เห็นว่าน่าจะมีถึงเล่มยี่สิบกว่าเลยนะมั้งครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ใครรู้ก็สามารถ เอ่อพูดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ นี่ นี่ก็ถือว่า เอ่อสวยอยู่ระดับหนึ่งนะ อ่า นี่ ก็ภาพก็ค่อนข้างสวยนะครับ อ๋อ เผื่อ เอ่อ เดี๋ยวผมจะเปิดดูปกในก่อนนะ อ่า ผม เพราะว่าผมบาง บางเล่มมันก็ปกใน ปกในก็จะเหมือนข้างนอกนะครับ หรือบางเล่มก็จะเป็น เอ่อ มีอย่างอื่นนะครับ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราว เหรอ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ ผมไม่เคยอ่านนะ พูดก่อน อันนี้ผมก็ไม่ ไม่ได้คิดจะอ่านนะ ไม่ค่อยมีเวลา ช่วงนี้ติด เอ่อ เอ่อ นางฟ้าข้างห้องนะ เออ ช่วงนี้ติดมากเลย อ่านจะจบเล่มสองแล้วเนี่ย เพิ่งอ่านจบเล่มหนึ่งไปเอง ใคร ใครรู้นะ ผมเพิ่งอัดคลิปไปเองนะครับ เล่มสองนะครับ อ่า โอเค ผมถือว่าค่อนข้างสนุกนะ ใครอยากอ่านก็สามารถ เอ่อ กดที่ใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ